และคืนนั้นหลังจากที่แม่ได้ไปรายงานกับหัวหน้าแม่ชีแล้ว ระหว่างที่แม่กำลังสวดมนต์อยู่ทำสมาธิก่อนนอนในกุฏิ ช่วงนั้นก็เป็นเวลาร่วมสี่ทุ่มแล้ว เสียงคุยก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคราวนี้ ค่อนข้างจะดังมากกว่าปกติ จับใจความได้ว่า ดูสิ จะทนได้ไหมอยากไปฟ้องคุณแม่ดีนัก พูดจบแล้วก็เสียงหัวเราะกัน บรรดาแม่ชีที่นี่เขาจะเรียกหัวหน้าแม่ชีว่าคุณแม่ คราวนี้ แม่ผมก็ถึงกับรู้สึกที่ไม่ค่อยดี เหมือนกับว่าตนเองนั้น อาจจะโดนหมั่นไส้จากพวกแม่ชีด้วยกัน ที่มาพักห้องถัดไปจากแม่ ด้วยความที่แม่นั้นเป็นคนไม่สุงสิงกับใครไม่เข้ากลุ่มไม่พูดคุยกับใครแทบจะตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่เสียงนั้นก็ดูเหมือนจะไม่เกรงใจกันคุยกันบ้างหัวเราะกันบ้าง ฟังไม่ค่อยได้ใจความเหมือนกำลังนินทา จนแม่รู้สึกว่า จะสวดมนต์แข่งกับเสียงนั้นก็ไม่มีสมาธิ นั่งสมาธิก็คงไม่สงบ จนเกิดอารมณ์ขึ้นวูบหนึ่งแล้วก็พูดออกไปว่า ทำอะไรไม่เกรงใจคนอื่นกันเลยคนจะปฏิบัติก็ทำไม่ได้อย่างนี้จะได้บุญหรือจะได้บาป พอพูดจบดูเหมือนจะได้ผล เสียงคุยกันเงียบลงแล้วก็แทนที่ด้วยเสียงลมเสียงต้นไม้ใบไม้ที่ลู่กับลม ซึ่งนั่นก็คือความสงบเหมือนเคย หลังจากนั้นแม่จึงตัดสินใจปิดไฟแล้วก็ล้มตัวลงนอนเพราะไม่มีกระจิตกระใจที่จะปฏิบัติต่อแล้ว หลับไปได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกที ก็เหมือนกับว่าเหมือนมีคนมายกเท้าแม่ขึ้นแล้วก็ปล่อยลงให้กระแทกพื้นกับกระดานเสียงดังโครมใหญ่ แม่ถึงกับสะดุ้งสุดตัวผุดลุกขึ้นนั่งด้วยความเจ็บปวด แล้วก็เปิดไฟที่ข้างที่นอน มองที่นาฬิกา ซึ่งก็เป็นเวลาร่วมตีสามกว่าๆระหว่างที่งัวเงียและก็เจ็บส้นเท้าอยู่นั้น ก็เหลือบมองไปสำรวจที่ประตูซึ่งมันก็ถูกลงกลอนจากด้านในเรียบร้อยดี หน้าต่างก็มีเหล็กดัดมุ้งลวด ก็ไม่มีทางใดที่คนอื่นจะเข้ามาได้ ถึงตอนนี้ แม่เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก พลางคิดว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้น จึงลุกขึ้นเก็บที่นอนแล้วก็ไปอาบน้ำเพื่อรอเวลาขึ้นศาลาเพื่อไปทำวัดเช้า และหลังจากเสร็จภารกิจ แม่ก็ไปหาหัวหน้าแม่ชี และคิดว่ายังไงเสียก็คงต้องขอเปลี่ยนกุฏิแล้ว